ทีมงาน Godfather ตัวพ่อ Lifestyle สงขลาครับหนักแล้วครับหนักแล้วว่าทุบบัวลักโกศเก็บกระดูกในป่าช้าในเปลวของวัดพรุชบาว่าหนักแล้วครับยังมีหนักกว่านี้อีกครับเพราะว่าล่าสุดถึงขั้นเข้าไปลักโกศเก็บกระดูกใต้เมรุเผาศพหลังวัดพรุชบาเลยครับคือไม่กลัวอะไรเลยคนก็ไม่กลัวผีก็ไม่กลัวนายก็ไม่กลัวร้างก็ไม่กลัวนรกก็ไม่กลัวครับดีชั่วนี่ไม่ต้องแหลงไหลแล้วครับหลังจากที่เมื่อวานนี้ทีมงานตัวพ่อเราลงพื้นที่ไปทำข่าวงัดบัวลักโกศทองเหลืองที่ป่าช้าวัดพรุชบาหมู่เจ็ดตำบลทุ่งตำเสาอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาหายไปสามสิบกว่าอันครับ ของทวดยิวฉัตรมงคลสามีเจนนี่นักร้องดังก็โดนด้วยนะครับโกรธมากถึงขั้นโพสต์ตั้งค่าหัวโจรหนึ่งแสนเลยครับ วันนี้เราลงพื้นที่ไปที่วัดพรุชบาอีกครั้งครับเพราะว่าชาวบ้านบอกมาว่ามาตามมาอีกทีมาช่วยอีกทีครับเพราะว่ามันมีโจรเข้าไปลักโกศเก็บกระดูกที่เก็บไว้ใต้เมรุเผาศพรอเอากระดูกเข้าบัวนะครับโกศทองเหลืองนี่หายไปหมดเลยเกลี้ยงเลยไม่เหลือเลยสามสิบกว่าอันคือแต่ก่อนนี้เขาก็ล็อกกุญแจนะครับแต่ว่าหลังๆนี่เวลาชาวบ้านจะมาดูโกศมาเอาโกศนี่มันไม่สะดวกครับก็เลยแค่เกี่ยวเกี่ยวกุญแจเอาไว้ครับให้ชาวบ้านเข้าออกได้ใครจะไปคิดล่ะครับว่าโจรมันจะกล้ามาลักโกศใต้เมรุเผาศพคิดไม่ถึงจริงๆครับ ที่รู้ว่าโกศใต้เมรุเผาศพถูกลักไปนะครับก็เพราะว่ามีคนเอาโกศที่ป่าช้ามาฝากเก็บไว้ครับเพราะว่ากลัวหายกะว่าเอามาเก็บไว้ใต้เมนนี่ปลอดภัยแน่ครับโจรมันไม่กล้าแน่ครับไรเลยละครับเอามาตั้งไว้ให้โจรเลยครับอย่างของพี่ปรีดาคนนี้ครับเก็บโกศกระดูกสามีที่เสียไปเมื่อปีที่แล้วครับรอลูกหลานกลับบ้านมาพร้อมๆกันก็จะทำพิธีเอากระดูกใส่บัวนะครับพอมาดูไม่อยู่แล้วครับ
นั่นแล้วแต่ว่าคือก้อยลูกก็ใช่ไหมว่ามาทำบุญใช่ไหมจาดคือมาใช้อะไรพร้อมกัน
อืม อืม อืม
พอแฟนตายได้กินแล้วค่ะ
ตายหลายปีแล้วใช่ไหมก็คือรอข้าวบัวพร้อมกันรอญาติพี่น้องมานั่นนะ
ใจ รอลูกก็ค่ะรอลูกใจลูกเบาก็มาทำพร้อมกันนั้นนะจัด
ครับ
ครับครับ
อันนี้
คือมาทำพิธีข้าวบัวใช่ไหมคือจะ
ใช่ค่ะ
คือเลยเก็บไปที่นี่ตรงนี้ไม่ไม่มีเลยใช่ไหมพี่
ไม่มีค่ะ
ปกติตั้งไว้ตรงไหนอ่ะ
เนี่ยตั้งอยู่ตรงนี้ค่ะ พอฝากไว้ตรงนี้นะเดี๋ยวไปมารับ
อ๋อ อืม ตึงปัดปืนมั่งนี่ความรู้สึก
เสียความรู้สึกเลย
เดี๋ยวฟังพี่โทสุชาติชาวบ้านพูดถึงเหตุการณ์นี้ให้ฟังนะครับ
เหตุการณ์มันเป็นยังไงครับล่าสุดเนี่ย
ก็เมื่อวานหมอเขียวเขาได้ เอาโกศ ที่เป็นทองเหลือง
มาเปลี่ยน
เอามาไว้ที่นี้เพราะว่าแต่ก่อนมันจะอยู่ที่ป่าที่ป่าช้าพอมีการเกิดสูญหายก็มีชาวบ้านอยากจะเปลี่ยนเพราะกลัวว่ากระดูกจะหายอีกก็เลยเอาโกศ ที่เป็นทองเหลืองนะครับเนี่ยเอามาไว้ที่ ใต้เมนนะครับแล้วก็ปรากฏว่ามาสำรวจดูที่ใต้เมนก็โดนลักขโมยไปหมดแล้ว แล้วก็หมอเขียวก็ได้โทรมาหาผม แล้วก็ ผมก็ลงไลน์กลุ่ม แล้วก็มีชาวบ้านมาดูกันประมาณสักสามสิบคนได้เหมือนกันเมื่อวาน
สามสิบกดได้เหมือนกันนะครับจาก
ครับ แล้วโกศก็ประมาณประมาณสามสิบเหมือนกัน
ครับ
ครับ
ก็คือเป็นเหมือนกันโกทองเหลือง
ใช่ครับ
ครับมันเข้ามายังไงพี่งัดเหรอ
ไม่ครับ เพราะว่ามันประตูนี้เขาจะไม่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 
ไม่ได้ล็อกแก
ไม่
ยับเพราะว่าบางครั้งที่เขาจะมาเอากระดูกเนี่ย หรือว่าเอาคือหรือว่าเอากระดูกมามามาเก็บเนี่ย
มันไม่มีกุญแจ
มันจะใส่กุญแจตลอด แล้วไอ้ลูกเจต้องอยู่คนเดียว เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องฮัด พอฮัดก็ต้องเปลี่ยนใหม่อีกก็เลยตัดสินใจว่าเกี่ยวไว้อย่างเดียว
แล้วถ้าโกศเก็บกระดูกหายไปนี่จะทำไงล่ะครับ เวลาจะทำบุญเวลาจะเอากระดูกเข้าบัวมีวิธีครับมีวิธีฟังพระประเสริฐขันติวโรหรือว่าพ่อหลวงเสริฐครับรองเจ้าอาวาสวัดพรุชบาบอกให้ฟังครับ
ก็เราต้องว่าเขียนชื่อหรือไม่ก็ถ้าว่ามีรูปถ่ายเล็กๆก็ได้เราใช้เป็นสัญลักษณ์เอาไว้ในโกศก็ได้นะเพราะว่าวัดอาอาทิมันสูญไปแล้วอาทิเริ่มสูญแล้วก็เราก็เอารูปถ่ายเล็กๆรูปนิ้วสองนิ้วเลยแต่ว่าสะดวก เดี๋ยวก็เขียนชื่อใส่ไว้เพราะว่าของนั้นมันเราห้ามไม่ได้เลยมันสูญไปแล้ว
ครับ อันนี้ก็คือไม่ใจว่าทำอะไรไม่ได้เลยแต่ก็คือ
จ้ะจ้ะ
มีวิธีแก้อยู่
คือว่าปกติในศาสนาเราเขาก็ ก็สวดชื่ออยู่แล้วใช่ไหมนับถือก็รู้ใช่ไหมว่าการพิธีกรรมนี้ถ้าว่ามีวัตถุสิ่งสิ่งใดเขาก็สวดชื่อ
ครับ ครับ
อันนี้มันก็ว่าห้านเดือนสิบหรือว่าห้านได้ทุกสิ่งอย่างนะบางทีก็ห้านขึ้นอ่าเก็บอัฐิไม่ไม่บะเนียน
ครับ
ถ้าว่ามีมีอัฐิก็เราสวดอัฐิถ้ามีอัฐิก็เราก็สวดชื่อมัน
อ่าครับก็คือเพียงแต่ว่าก็คือญาติพี่น้องมันเขาเศร้าใจถ้าคิดถ้าความรู้สึกไม่มีกระดูกกันนะ
อ่าได้ได้ได้ไม่เผือยมไม่เผือนะ
อ่าครับครับ
ชาวบ้านเสียใจบางคนน้ำตาไหลครับ คือพอโกศเก็บเถ้ากระดูกบรรพบุรุษหายไปนี่มันไม่เหลืออะไรให้แทนใจเลยครับ มันเศร้าจริงๆครับ ไม่เป็นไรครับพี่น้องครับ ชาวบ้านผู้ชบาครับ เพราะว่าตอนนี้ชุดสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาลงพื้นที่ไปร่วมกับชุดสืบสวนสภ.ทุ่งตำเสาแล้วนะครับ เพื่อตามจับคนร้ายได้แน่ครับ ได้แน่ เดี๋ยวรอดูกัน
มันนี่เลยด่าตามใจเลยว่าเอาตามน้อย เรียบร้อยไม่มีไม่ละกันนะของโป
คนที่บอกที่ยากคือใคร